สวัสดีครับ น้องๆที่น่ารักทุกคน พี่เอ๋นะครับจะมีเกมมาแนะนำเกี่ยวกับสันทนาการนะครับ ชื่อเพลงรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน แล้วทีเนี้ย ผมก็จะมีตัวอย่างเพลงมาร้อง ให้ฟังนะครับ เพลงก็จะมีอยู่ว่า รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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  ผมก็จะมีท่าประกอบเพลง นะครับมาติดตามดูกันเลย อาเตรียมนะครับ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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  ท่าก็มีอยู่อย่างนี้ครับ
Reptile.
อ่าต่อไปนี้ ครูเอ๋จะมาสอนร้องเพลงรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านกันทุกคน เพลงก็จะมีอยู่ว่าให้ทุกคนนะครับผมจะไปทีละ step นะครับเสียงจะมีขึ้นมีลงตามจังหวะนะครับเพลงก็จะมีอยู่ว่า รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา ช้ากระตุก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 นะครับเนื้อเพลงก็จะมีอยู่ประมาณนี้อ่ะทีนี้ ทุกคนพอพอเห็นตัวอย่างเนื้อเพลงไปบ้างทีนี้อยากจะให้ทุกคนลองร้องตามกันสักอ่าเป็นท่อนเป็นวรรคเป็นท่อน ผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่เคยร้องร้องช้าๆนะเดี๋ยวผมจะนำให้อ่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนนำให้ ครูเอ๋จะมาให้ทุกคนร้องตามกันไปทีละท่อนอย่างช้าๆนะครับอยากให้ทุกคน ร้องตามครูเอ๋ทีละท่อนนะครับพร้อมไหมครับ อ่า รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวารถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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  ช้ากระตุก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 ยากไหมครับ ไม่ยาก ยากนะ พร้อมไหมครับ พร้อมเพลงรถตุ๊กตุ๊กพร้อมไหม พร้อม สามสี่ เป็นไงครับสนุกไหมครับ
มันมากเร้าใจครับ
เมื่อกี้เราได้รู้จักกับเนื้อเพลงไปแล้วทีนี้ เพลงดีก็ต้องมีท่าเต้นนะครับท่าเต้นของเราก็เดี๋ยวผมจะลองทำให้ทุกคนดูก่อนอ่ะหนุ่มสาวทั้งด้านนิวทั้งดีไลท์เลยโอ้โหหน้าตาสดชื่นเบิกบานนะ ท่าท่าเตรียมท่าเตรียมของเพลงรถตุ๊กตุ๊กนะครับท่าเตรียมให้เราตอนแรกยืนตัวตรงนะครับ แล้วก็ก้าวเท้าซ้ายอ่ะทุกคนทำพร้อมกัน ก้าวเท้าซ้ายออกมา พอประมาณดึงขากางเกงขึ้นพอนิดนึงอ่า แล้วก็ย่อลงไปครับอ่าย่อลงไปเหมือนนั่งขับรถนะครับอ่าดูด่วนอ่าย่อครับย่อ
ย่อแล้วครับย่อแล้ว
โอเค อ่าย่อแล้วก็เอามือออกมาครับ เหมือนเราขี่ขี่รถนะครับ อ่าทีนี้เพลงประโยคแรกก็บอกว่ารถตุ๊กตุ๊กให้เราโยกครับ รถตุ๊กตุ๊กอ่าทุกคนช่วยร้องหน่อย
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพาน
รถขึ้นสะพานให้เรา
Reptile.
แรกก็บอกว่ารถตุ๊กตุ๊กให้เราโยกครับ รถตุ๊กตุ๊กอ่าทุกคนช่วยร้องหน่อย
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพาน
รถขึ้นสะพานให้เรายังไงครับ เดี๋ยวข้างในเที่ยวก่อนครับพอขึ้นสะพานให้ทุกคน ขึ้นพอรถลงให้ไงครับ ลงสะพาน พอทีนี้พอถึงบอกว่ารถเลี้ยวซ้ายให้ทุกคนทำไง รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ช้ากระตุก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 ก็คือรถมันสตาร์ทไม่ติดครับกระตุกกระตุกกระตุกลองลองทำนี่ก็ช้ากระตุกกระตุกกระตุกอ่า ทีนี้เพื่อเพิ่มอรรถรสของความมันของเพลงรถตุ๊กๆและท่าทางครับให้ทุกคนหันซ้ายครับซ้ายหันซ้ายหันแล้วเอามือ จับที่ไหล่เพื่อนครับ อ่าเพื่อนมีเพื่อนคนนี้มีไหล่ไหมโอเคจับได้ อ่าสามสี่ รถตุ๊กตุ๊ก รถ รถ ช้า โอเคตบมือด้วยเลย